นี่คือแตงโมแมนตำนานครับทุกคน ผมจะมาจัดการซอมบี้โชว์ครับ แป๊บนึงครับ ต่อครับทุกคน อะไรเสียงที่เรามาจากบ้าน แล้วจะหาวิธีการซอมบี้ง่ายๆครับ เห็นไหมว่าซอมบี้เป็นตัวใหญ่กว่าผมอีก จะหาผู้จัดการกันนะครับ ดูครับแต่บอกไม่รู้แต่ยิงแรงไหมไม่รู้ครับ ผมไม่เคยใช้ ไม่เคยใช้ยิงคนเลยใช้แต่ปืนธรรมดา ไม่ใช่ดิ ไม่เคยใช้ปืนพกยิงครับนอกจากใช้แต่ว่า ไม่เคยใช้แต่ปืนพกสร้างของก่อน ความแรง เหลือหนึ่งตัวไม่ตายยิงทะลุแค่สองตัว เอาลบไปก่อนนะ เสียงใครก็ไม่รู้แม่ง ดีไหม โอ้ย เจ้าเนี่ยซอมบี้นางงูแบบ ไม่ตายสองนัดตายครับ กากมากครับซอมบี้ เดี๋ยวซอมบี้ต่อไปครับ ขอโทษทีลืมเปิดครับซอมบี้ตายไปหนึ่งตัว เปลี่ยนปืนด้วย ปืนต่อไปครับ รีโวลเวอร์ ปืนลองระดับสองปืนพก ต่อไปใช้ปืนนี้ หยิบยาก ยิงกันเลย ปืนรีวอลเวอร์ ความแรงอยู่ที่2จิกะไมไม่รู้แรงเท่าไหร่ ใช้แค่ไว้ทดสอบ สองนัดสองนัด ไม่เราไปเกาอย่างเกมมันดีสักนิดดู ไอหนึ่งอีกโดนตายหนึ่งไหมไม่ตายครับ จริงดิ